สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับอุปกรณ์ต่อพ่วงรถแทรคเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานโรตารี่นะครับงานผานพรวนผานบุกเบิกนะครับ ก็เชิญมาแวะชมได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตอนนี้เราอัปเดตสินค้าเป็นสินค้าใหม่นะครับเริ่มต้นด้วยกับ โรตารี่นะครับเป็นโรตารี่ยี่ห้อฟาร์มเทคนั่นเองนะครับผม ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ สินค้าทุกตัวนะครับ ของโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับทุกขนาดนะครับ ลูกค้านะครับมาชมนะครับแล้วจะซื้อกลับบ้านนะครับ ลูกค้ารับเองนะครับมีส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับจากราคาตั้งนะครับ ลดทันที 2,000 บาทนะครับภายในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเมตรสี่นะครับข้างใน จะเป็นตัวเมตร40นะครับ เป็น7แถวนะครับ7แถวใบปั่นนะครับ42ใบปั่นนะครับ ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับ 45,000 บาทก็ลด 2,000 เนาะนะครับเมตร60เราก็มีนะครับเมตร60ก็อยู่ที่ 48,000 ลด 2,000 นะครับเหลืออยู่ที่ 46,000 นะครับ แล้วก็เมตร8เมตร9 2เมตร2เมตร20ก็มีนะครับอันนี้พวกนี้จะเป็นเมตร8นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเมตร9นะครับเมตร9จะเป็น ระยะฟันนะครับ จะชิดกว่านะครับก็คือมีแถวทั้งหมด10แถว10แถวก็60ใบปั่นนะครับส่วนเมตร8นะครับก็จะมี9แถวนะครับ54ใบปั่นนะครับแต่ระยะเพลาจริงๆแล้วนะครับแล้วระยะเพลาจากด้านนี้ถึงด้านนี้นะครับ ของตัวเมตร8นะครับตัวนี้เมตร8นะครับแล้วก็ตัวนี้เมตร9นะครับระยะเพลาจากด้านนี้ถึงด้านนี้นะครับระยะเพลาเท่ากันนะครับ แต่เพิ่มจำนวนใบดูร่องฟันจะห่างชิดกว่าตัวเมตร9จะชิดกว่านะครับ ตัวเมตร8จะห่างกว่านะครับอันนี้เราก็ให้แนะนำลูกค้านะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช้นะครับเมตร9ก็จะปั่นได้ละเอียดกว่าแต่ก็จะมีการหนักรถขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าใบมันจะชิดขึ้นนะฮะ แล้วก็เมตร8จะปั่นเบาแรงกว่าแต่อายุการใช้งานของใบก็จะน้อยกว่าตัวเมตร9นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้นะครับแล้วแต่ตามสบายเลยฮะจะปั่นแห้งปั่นน้ำเมตร8เมตร9นะครับรถขนาด40 45แรงถึง51แรงยันมานะครับ49แรง ยันมาก็ได้นะครับ45คูโบต้า45ยันมา47คูโบต้า49ยันมานะครับ L50 คูโบต้าหรือยันมา51นะครับหรืออิเซกิ54แรงนะครับก็ใช้ได้นะครับเมตร8เมตร9นะครับแล้วแต่เลือกนะครับเมตร8นะครับราคาอยู่ที่ เท่าไหร่ละ 56,000 นะครับก็โปรโมชั่นเดือนนี้ลด 2,000 นะครับเหลืออยู่ที่ 54,000 นะครับส่วนเมตร9ก็อยู่ที่ 58,000 ลด 2,000 เหลืออยู่ที่ 56,000 นะครับก็มีให้ชมนะครับ ตั้งแต่เมตร4เมตร6เมตร8เมตร9 2เมตร2เมตร20นะครับมีให้ชมกัน ส่วนตัว2เมตร4เดี๋ยวรอของมาเพิ่มนะครับ ถัดมานะครับเป็น ผันพวนนะครับ ผันพวนยี่ห้อ CS นั่นเองนะครับ ขนาด6ใบ24 นิ้วนะครับ โรงงานจากลพบุรีนะครับผม ผันพวน6 24นะครับ ขนาดบัว1บัว10 1/4นะครับ ลูกค้า10 1/4นะฮะ ก็จะเท่ากับของตาช้างนั่นเองนะครับ นะฮะทรงเดียวกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 39,500 บาทนะครับ622นะครับ622ตัวนี้นะครับ เป็นบัว9นิ้วนะครับ6ใบ22 นิ้วก็ราคาอยู่ที่ 29,500 นะครับ แล้วก็ผานขุดมันของชูศิลป์นะครับ อยู่ที่ 18,000นะครับ ผานยกล่องนะครับ อยู่ที่ 16,000นะฮะ ผานบุกเบิกเป็นผาน3นะครับ ก็ 27,500 นะครับ เครื่องเจาะหลุมอันนี้ถามกันมาเยอะครับสำหรับเครื่องเจาะหลุมนะครับ เป็นตัวเจาะหลุมรถตั้งแต่ขนาด 24 แรงนะครับ จนถึง รถ 47 แรงก็ใช้ได้นะครับ เป็นตัวเจาะหลุมขนาด ปากกว้างนะครับ 40 เซนติเมตรนะครับ ลึก 45-50 เซนนะครับ กว้าง 40 ลึก 45-50 เซนแล้วแต่นะครับ สภาพพื้นดินนะครับ ก็ 25,900 นะครับ 25,900 นะครับ สินค้าทุกตัวมีโปรโมชั่นนะครับ อย่างอุปกรณ์ CS นี่เราก็ลดทันที 1,000 บาทนะครับ ลูกค้ารับเองนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านในกันต่อนะครับ ครับอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านในนะครับ ก็จะมีตัวโรตารี่ฟาร์มเทคขนาดเมตร9นะครับ แล้วก็ตัวนี้เมตร6นะฮะ ฝาพ่นอ้อย 6 จานนะครับ ยี่ห้อของ CS นั่นเองนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 29,500 นะครับ เป็น 6 จานนะครับ พร้อมถังปุ๋ยนะฮะ พร้อมถังปุ๋ยนะครับ ใส่รุ่น B นะครับ B 21 24 27นะครับ นะฮะ ถัดมาด้านนี้เป็นผาน622นะครับเขาเรียกว่ารุ่นหนักนะครับ622รุ่นหนักนะครับ ก็ใหญ่ทั้งตุ๊กตาทั้งเพลานะครับ แต่ใบ22 นิ้วนะครับสำหรับ ดินแข็งที่ต้องการไถให้ลึกนะครับ ถ้ารุ่นเบาเข้าไม่ลึกนะครับ ของชูศิลป์ตัวนี้622บวก9นิ้วนะครับ เป็น6ใบ22รุ่นหนักก็อยู่ที่ 33,500 33,000 บาทนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นผานของ SPK ก็คือบริษัทสนมจำกัดนะครับ SPK นั่นเองนะครับ622นะครับ มีรุ่นหนักรุ่นเบานะครับ รุ่นเบาก็อยู่ที่ 29,000นะครับ รุ่นหนักอยู่ที่ 32,000นะครับ ส่วน624นะครับ ก็จะอยู่ที่ 38,000นะครับ 38,000เป็นขนาด624นะครับ ตัวนี้จะเป็นบัว10นิ้วนะฮะ อุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็มีนะครับ แล้วก็ถัดมาสำหรับงานตัดหญ้านะครับ ตัวตัดหญ้านะครับ เรามีตั้งแต่ขนาด 80 เซนนะฮะ80 เซน1เมตร1เมตร10 1เมตร20นะครับ1เมตร30 1เมตร40 1เมตร70นะครับ ไล่กันตามราคาไปเลยนะครับ ไล่กันตามรุ่นรถนะครับ 80 เซนนะฮะ ใช้ตั้งแต่ B21 นะครับ หรือรถเพลาเดียวก็ใช้ได้นะครับ จนถึงขนาดประมาณ B27 ก็ใช้ได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 19,900 นะครับ แล้วก็ 1 เมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ 21,900 นะครับ 1 เมตร 10 ก็อยู่ที่ 22,900 แล้วก็2เมตร 20 24,900 นะครับ 1 เมตร 30 นะครับ ราคาอยู่ที่ 27,900 แล้วก็เมตร 40 อยู่ที่ 29,500 นะครับ แล้วก็เมตร 70 อยู่ที่ 49,000 นะครับ นะสนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ทั้งใหม่นะครับ ตัวนี้แนะนำตัวใหม่เนาะเป็นพวกตัดหญ้าพวกผันพวนด้านหลังนะครับ สนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0875223883 นะครับ ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ทั้ง 2 สาขานะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา 2 บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะฮะ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ